เจ้ารถคันนี้ครับผม Xpander จี ที สีดำนะครับ กับชุดแต่ง Sport Rider-Kick
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คาน
สวัสดีครับผมมิวมิตซู JMC ครับ วันนี้ผมมารีวิวอีกแล้ว รีวิวอีกแล้ว <laughs> รีวิวกับเจ้ารถคันนี้ครับผม Xpander จี ที สีดำนะครับ กับชุดแต่ง Sport Rider-Kick เลย โอ้โห วันนี้ดีดนะครับผม นี่ครับ ก็ขออนุญาตเรียกเขาว่า Sport Rider-Kick นะครับ กับชุดแต่งตระกูล Rider อ่าเจ้าชุดแต่งตระกูล Rider เนี่ยมีจะมีอยู่หลายชุดแต่งมากนะครับ ผมเคยรีวิว Sport Rider ไปก่อน ข้างหลังเนี่ยจะไม่ใช่ท่อคู่ ข้างหน้าจะมีไฟ daytime แต่คันนี้ผมบอกเลยว่านี่คือสายที่ดุดันกว่าเดิมนะครับ จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ด้านท้ายครับ เดี๋ยวขออุบเอาไว้อวดด้านท้ายนิดหนึ่งอ่า <laughs> โอเคครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย เห็นหล่อๆดุดุดันๆ อย่างนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับตัวอักษร Xpander ครับผมอ่านี่จะเป็นอักษร Xpander สีโครเมียมนะครับ ก็จะทำให้ตัดกับตัวรถนะครับทำให้ดึงความมีเสน่ห์ของรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ากระจังหน้าเป็นแบบปีโมเดล สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ก็เนี่ยสังเกตจุดจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าจะเป็นเขี้ยวจะเป็นเขี้ยวยาวๆแบบนี้อ่ากระจังหน้าแบบนี้คือรถรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้แต่รถโมเดลใหม่แบบนี้ตลอดนะครับอ่าถัดมาด้านล่างหน่อยฟิงลงมานี่คือไฟหน้านะครับอ่าแล้วนี่ก็คือไฟเลี้ยว อ่าส่วนอันนี้ นี่คือไฟหรี่ครับ หรือเราจะเรียกว่า daytime ก็ไม่เชิงเนาะแต่ว่าเวลาเราเปิดไฟหรี่ครับ ไฟดวงนี้จะติดอ่าก็ไฟดวงนี้ครับจะช่วยส่องสว่างให้คันข้างหน้าเห็นเรานะครับ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยของรถยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่าถัดมาด้านล่างครับนี่เจ้าชุดแต่ง Sport Rider ตัวนี้ครับ หรือเราจะเรียกว่า Rider Kick นะ ไฟ daytime ไม่มี ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ไม่ได้มีไฟ daytime นะครับ แต่รุ่นนี้จะมีกระจังหน้าแบบนี้อ่าก็จะเพิ่มลมในการเข้าห้องเครื่องทำให้การระบายความร้อนดียิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ามาพร้อมกับคลิปเส้นสีแดงแบบนี้นะครับให้รถคันนี้ดูสปอร์ตดูแรง ดูหรู ดูหล่อด้วยเลยนะครับผมด้านข้างนะครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่สเกิร์ตด้านข้าง ต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้ผมมีสเกิร์ตทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ มีหน้ามีหลังมีซ้ายมีขวาอ่า ทั้ง สี่ ชิ้นเนี่ยผมจะมีขีบแดง ต้องบอกเลยว่าขีบแดงนี่คือ ดี เอ็น เอ ลายเส้นของ มิตซู JMC เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าชุดแต่งคุณจะเป็นแนว วี ไอ พี หรือแนวสปอร์ต เราจะใส่ขีบแดงให้เพื่อความมีเสน่ห์ เป็นไงครับ พอขีบเป็นสีแดง รถดูหล่อขึ้นด้วยอ่าและนี่เลย เราเสริมโงเห้งให้กับรถทุกคันเรียกว่าเป็นการเติมคิ้วให้กับรถคันนี้นะครับทำให้รถคันนี้ดูหล่อดูหรูยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และถ้าเราดูท้ายนะครับ แทนแทนแทนแท เป็นไงเป็นไง ด้านท้ายคันนี้ดุไหมดูดุดูดันไหมอ่าบอกเลยว่าสุดยอดจริงนี่เลยครับชุดแต่งด้านท้ายคันนี้จะดูเป็นท่อคู่นี่เลยท่อหล่อๆดูดูแบบนี้เลยครับก็ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ต ดูดุดูดันแล้วก็ดูแมนมากด้วยนะครับและที่เราขาดไปไม่ได้เลยกับเซ็นเซอร์ถอยหลังของเราครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าอย่างที่มิตซู JMC ได้กล่าวไว้ว่า รถที่ดีนั้นความปลอดภัยต้องครบถ้วนดังนั้นของอย่างนี้มิตซู JMC จัดให้อยู่แล้วครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับ นี่ ไฟท้ายนะครับของ Xpander นะครับจะเป็น แอล อี ดี Tube เปิดทีเดียวสว่างเป็นเส้น นี่คือลายเส้นของเขานะผมก็มองว่ามันสวยมากอ่ะใครบอกสวยกดไลค์หน่อย <laughs> อ่ะถัดมานี่คือสปอยเลอร์ที่ติดมากับรถอยู่แล้วนะครับพร้อมกับครีบฉลามที่ทำหน้าที่ เป็นเสาอากาศและเพิ่มความสวยให้กับรถด้วยภายในคันนี้นะครับเราจะปูผ้ายางเข้ารูปกระดุม หก ดี อ่าทำไมผมถึงใช้คำว่า หก ดี เพราะว่าถ้าดูด้านหน้าเราจะปูพื้น ซอกเข้าไปข้างใน ไหลขึ้นมาด้านข้างเลื้อยเข้าไปในขอบและเก็บขอบทุกอย่างอย่างเรียบร้อยครับผมอ่าและพอมาด้านหลังเราจะปูขึ้นแถวสามแบบนี้เลยอ่าเลยทำให้เรียกว่า หก ดี ของดีของเจ๋งๆอย่างนี้มิตซู JMC จัดให้ครับผมเช่นเคยนะครับภายในทุกๆคันที่ผม present ไว้หลายๆคลิปนะครับด้านจอหน้าเราจะเปลี่ยนจากจอธรรมดา หก นิ้ว เปลี่ยนเป็นจอ Android เก้า นิ้วครับผมอ่าเจ้าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับก็นี่เลยครับ ทัชสกรีนได้ เปิดเข้าไปมีแอปพลิเคชันหลากหลายนะครับก็สามารถดู YouTube ได้เปิดวิดีโอดูภาพฟังเพลงดูหนังได้นะครับก็หน้าจอแบบนี้ถูกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าถัดมานะครับ ดูนิ้วผมฮะดูนิ้วผมฮะอ่ะตึ๊ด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 อะไรเนี่ย <laughs> ผมจะแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับนี่นี่คือหน้าจอเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับมาพร้อมระบบ Smooth and Slide นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ อ๋อนอเจ้าหน้าจอตัวนี้ครับทำหน้าที่มอนิเตอร์เลียนแบบจอหน้านะครับหรือจอหน้าเล่นอะไรจอหลังสามารถเลียนแบบได้หมดเลยไม่ว่าการเดินทางนี้เราจะเปิดหนังเปิดเพลงเปิดการ์ตูนให้น้องๆหนูๆดูนะครับน้องๆหนูๆสามารถดูได้เลยนะครับ บอกได้คำเดียวเฉียบถัดมานะครับนี่อันนี้คือกล้อง บันทึกภาพด้านหน้านะครับที่สามารถเรียกดูไอคอนจากทาง หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่านี่คือกล้องรุ่นใหม่และ มิตซู JMC มีครับถัดมาครับนี่ Quick Charge ครับผมหรือเราเรียกว่า Fast Charge นั่นเองปกติรถทุกคันนะครับเคยใช่ไหมครับที่เราชาร์จแบตไปครับชาร์จเท่าไหร่มันก็เท่าเดิม อ่าขับรถไปนานแค่ไหนมันก็เท่าเดิมแต่ Fast Charge ตัวนี้รับประกันครับ เพียงเวลาไม่เกินสามสิบนาทีครับผม
แบตเต็ม
แบตพังครับ รับประกันครับก็จะทำให้การชาร์จแบตในรถคันนี้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ถัดมานะครับที่จะไม่อวดก็ไม่ได้นะครับ นั่นคือฟิล์มติดรถครับผม รถคันนี้นะครับ ผมใช้ฟิล์มเซรามิกนะครับ วงเล็บให้เลยตัวใหญ่ๆเลย รุ่น Ultimate Nano ครับผม สามารถลอง search ข้อมูลหาได้นะครับว่าผมให้แบบนี้จริงๆนะครับ และวันรับรถผมมีใบรับประกัน สิบ ปี พูดถึงห้องโดยสารเจ้า Xpander จี ที คันนี้นะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง เป็น เจ็ด ที่นั่งแท้นะครับ แล้วก็ภายในครับจะบุด้วยสีดำแบบนี้อ่ารวมถึงตัวเบาะนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ หนังแท้ดูยังไงครับผม เวลาเรากดเงี้ยครับ หนังจะเป็นรอยย่นครับ อ่า ก็หนังแท้จากโรงงานแบบนี้ได้ทุกคันครับผม และลองดูที่พื้นนิดนึงครับ เมื่อกี้ตอนท้ายครับ ผมจะพูดถึงผ้ายางเข้ารูปกระดุมนะฮะแบบ หก ดี ครับ ก็คือนี่เลยครับ ปูพื้น ปูขึ้นด้านข้าง ปูเลื้อยลงมาภายในใต้เบาะอ่ารวมถึงแถวสอง แถวสาม ให้แบบนี้เลยนะครับ ภายในมันต้องหรูด้วยนี่สุดท้ายนะครับก็ต้องพูดถึงกุญแจหน่อยครับ คือเจ้ารถคันนี้ผมได้มีการอัปเกรดระบบ เก้า อย่างเข้ามานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการอัปเกรดกุญแจให้สามารถเรียกหารถได้นะครับ ในขณะที่เราหารถไม่เจอ <laughs> ก็ทำยังไงครับ ก็คืออย่างนี้ฮะเรากดล็อกสองครั้งนะครับ จะได้ยินเสียงเป็นของรถขึ้นมาอ่ะฮะอีกทีนะฮะ อ่าก็คือในกรณีที่เราไปจอดรถไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้าง หรือจะเป็นลานจอดรถกว้างๆแล้วเราหารถไม่เจอครับ แนะนำระบบนี้ช่วยให้ปัญหานี้เคลียร์ได้เลย รวมถึงผมอัปเกรดระบบ central lock ขึ้นมาด้วย รถคันนี้นะครับ วิ่งด้วยความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถล็อกทันทีนะครับ และเมื่อเราจอดเข้าเกียร์ P ปั๊บ รถปลดล็อกให้อ่าระบบที่อำนวยความสะดวกสบายและเพิ่มความปลอดภัยอย่างนี้ทำไมผมจะไม่ใส่ให้ล่ะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอฝากรถ Xpander ไว้ในอ้อมใจลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Xpander ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Xpander จี ที Xpander Cross แนวแต่งแบบนี้แต่งหล่อๆแบบนี้ของแถมจุกๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าที่มิตซู JMC อะครับจัดให้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปรีวิวกันต่อไป <laughs> วันนี้ผมมิวมิตซู JMC นะครับแล้วก็ทีมงาน JMC ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวรถเจ๋งๆแบบนี้ไว้เป็นแนวทางในการแต่งให้ลูกค้าอีก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ